พุทรานมสดจ้าถุง50 บาทจ้า
ไวน์กุหลาบนะคะโอจะชิมไวน์กุหลาบค่ะ นี่นะคะ ตลาดม้งค่ะ ของที่นี่ผักที่นี่สดๆแล้วก็ไม่ค่อยแพงนะคะ ราคาน่าซื้ออยู่ค่ะ อะโวคาโดโลละ50 บาทนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูผักกันค่ะ โอ้ยนี่นะคะ หัวไชเท้าหัวเบ้อเร่อเลย หัวละ20 บาท ผักมาได้23 บาท 50นะคะ น่าซื้อมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อไปฝากแม่คุณค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ กล่องละ450นะคะ กล่องใหญ่ค่ะ บรอกโคลีก็3 หัว 50ค่ะ โอ้ย ซูกินี่ถุงละ20 บาทนะคะ สลัดกำละ20 บาทค่ะ 3 อย่าง 50แม่ค้าบอกคะน้าน่ากิน
รวมอะไรได้บ้างคะ รวมได้3 อย่างค่ะ อันนี้จะอีกราคา
นี่นะคะ เราก็จะซื้อ3 อย่างเนาะ ซื้อถั่ว ซื้อคะน้า ซื้อผักกาดอ่ะ50อันนี้3 อย่าง 50ใช่ไหมคะ
ค่ะ3 อย่าง 50 บาท
อ่ะ
อันไหนสวย
เลือกเลย นี่สตรอเบอรี่มีลูกแล้วนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่โอขากลับมาซื้อสักต้นนะคะ นี่ค่ะน่าซื้อมากเลย ขายต้นสตรอเบอรี่นะคะ50 บาท โอ้สตรอเบอรี่มัดเบ้อเร่อเลยนะคะ20 บาทค่ะ นี่นะคะทุกคน มัดเบ้อเร่อเลย20 บาทแม่โอเอาไปด้วยมัดหนึ่งดีกว่า มันสวยมามากมากค่ะ เดี๋ยวแม่โอเอามัดหนึ่งนะคะนี่ นี่บรอกโคลีแม่โอไปหัวหนึ่งนะคะ15 บาทค่ะ เอาด้วยจ้ะ
มัมเบอรี่กับองุ่นจะอ่อน
นี่ แล้วก็มาชิมไวน์นะคะ
จะเมาแล้วค่ะ
เอาแบบหวานๆกินง่ายๆ มันเบอรี่ก็ได้
อันนี้อะไรกว่าคนแรกอะไรนะบลูเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ลูกหวานค่ะ แล้วก็สีก็คือหมอนอันนี้องุ่น
ขวดสวยนะแก้วสวยอะ
ไวน์กุหลาบนะคะ โอจะชิมไวน์กุหลาบค่ะ
พุทรานมสดจ้าถุง50 บาทจ้า
สวัสดีปีใหม่จ้าคนสวย
อ๋อสวัสดีค่ะพี่นา